อาจารย์ท่าน ให้เป็นผู้กล่าวธรรมะ เกี่ยวกับเรื่องการอบรมจิต คืออบรมกรรมฐาน ความจริงกรรมฐาน ใครจะฟัง หรืออบรมหรือไม่ก็ตาม เรามีกรรมฐานประจำตัวกันอยู่แล้วทุกคน ผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น เป็นกรรมฐานห้า นักบวชทั้งหลายก่อนที่จะได้ครองผ้าจีวรเป็นบัพพชิตเพศ พระอุปัชฌายะก็ให้ เรียนกรรมฐานห้า กรรมฐานห้าคือกรรมฐานอันเป็นเข้าเป็นมูลเป็นกรรมฐานเบื้องต้น ที่นักบวชทุกท่านทุกองค์จะต้องพิจารณาให้แตก มีคำกล่าวของครูบาอาจารย์บางท่านกล่าวไว้ว่า นักบวช ต้องพิจารณากรรมฐานห้าให้แตก ต้องพยายามตีเส้นผมให้แตกให้ละเอียด พวกขับรถแทรกเตอร์ เขายังสามารถ ขุดกลไถ ภูเขาสูงจดท้องฟ้า ให้ราบเป็นหน้ากลองได้ ถ้าหากนักบวชตีผมเส้นเดียวไม่แตก จะไม่โง่กว่าคนขับรถแทรกเตอร์หรือ นี่เป็นคำพูดของอาจารย์ท่านหนึ่งกล่าวเป็นคติเตือนใจ ในเวลาท่านสอนลูกศิษย์ของท่าน ดังนั้นกรรมฐานห้านี่จึงเป็นเรื่องสำคัญ ทำไมหนอพระอุปัชฌายะจึงให้เรียนกรรมฐานห้าก่อนอื่น นอกจากจะให้เรียนให้จำได้แล้ว ยังสอนให้พิจารณาให้เห็นเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก ที่ท่านให้ทำเช่นนั้นก็เพราะเหตุว่า เครื่องหมายของความสวยความงาม หรือความไม่สวยไม่งามของคนเรานั้น อยู่ที่ผมขนเล็บฟันหนัง ผมขนเล็บฟันหนังนี่แหละเป็นสิ่งที่ชาวโลกเขาอวดกัน ใครมีผมงามเขาก็เรียกว่าคนงาม มีขนงามเขาก็เรียกว่าคนงาม มีเล็บงามเขาก็เรียกว่าคนงามมีฟันงามเขาเรียกว่าคนงาม มีผิวงามเขาก็เรียกว่าคนงามคือมีหนังงาม ถ้าหากทุกสิ่งทุกอย่างดังที่กล่าวมานั้น เรามองเห็นด้วยตาแล้วรู้สึกว่าเป็นของ ไม่สวยไม่งาม เป็นของขี้ริ้วขี้เหร่ ความกำหนัดยินดีหรือความพอใจจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เช่นอย่างคนที่มีผิวหนังเป็นขี้กลากเป็นโรคเรื้อน หรือเป็นบาดแผลต่างๆไม่มีใครชอบ นอกจากจะไม่ชอบแล้วเรายังไม่อยากเข้าไปนั่งใกล้เพราะมันสกปรก ดังนั้นความสวยความงามอันนี้จึงเป็นสิ่งที่ปิดหูปิดตา ปิดตาให้สาธุชนปุถุชน หมกมุ่นอยู่กับความสวยความงาม เมื่อไปติดอยู่กับความสวยความงามแล้ว ก็เป็นอุปสรรคแก่การปฏิบัติธรรม ดังนั้นท่านจึงสอนให้พิจารณากรรมฐานห้าให้เห็นเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกไม่สวยไม่งาม เพื่อเปิดประตูด่านแรก เข้าไปมองธรรมะส่วนละเอียดภายในจิต ไม่เช่นนั้นถ้าเรายังติดความสวยความงามอยู่ ก็ไม่มีโอกาสที่จะมองเห็นธรรมะอันละเอียดอันเป็นของจริงภายในจิตของเรา เพราะฉะนั้นกรรมฐานห้าจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก คนเราจะติดกันรักกันหลงกันก็อยู่ในสิ่งห้าอย่างนี้เท่านั้น ถ้าหากเราพิจารณาสิ่งทั้งห้านี้ให้เห็นเป็นของปฏิกูลไม่สวยไม่งาม ไม่แต่เพียงความนึกคิดจิตใจรู้ซึ้งเห็นจริงลงไปว่าไม่สวยไม่งามจริงๆ เราก็จะได้ปลงปัญญาเห็นความจริงว่าร่างกายเป็นของปฏิกูล เต็มไปด้วยของเน่าเปื่อยผุพัง เป็นของน่าเกลียดโสโครกเป็นอย่างยิ่ง เป็นอุบายสำหรับขจัด ราคะความกำหนัดยินดีซึ่งจะเกิดขึ้นกลุ่มลุมจิตใจ กิเลสตัวใด จะมีอิทธิพลเหมือนอย่างราคะไม่มี การปฏิบัติธรรมถ้าราคะความกำหนัดยินดีเข้ามาเล่นงานแล้ว นักปฏิบัติทั้งหลาย ย่อมเสียท่ากันทุกองค์ พระเณรที่บวชอยู่ในวัด บวชอยู่ได้ไม่ตลอดชีวิตเพราะอะไร เพราะราคะตัวเดียว ดังนั้นประตูด่านแรกที่เราจะต้อง รณรงค์ต่อสู้กัน อย่างเอาเป็นเอาตายก็คือการขจัดราคะความกำหนัดยินดี แม้จะเป็นไปได้ชั่วขณะหนึ่งก็ตามก็ยังมีประโยชน์ในการที่จะส่งเสริมและสนับสนุน ภูมิจิตให้ก้าวหน้าไปสู่ ความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะตามความเป็นจริง อันนี้คือเหตุผลที่ท่านสอนให้พิจารณากรรมฐานห้า ทีนี้พูดถึงเรื่องการภาวนา การภาวนาหมายความว่าการอบการรม หรือการบ่มนิสัย การพอกพูนการสะสมคุณงามความดี มีอุบายวิธี หลายอย่างที่เราจะพึงยึดเป็นหลักปฏิบัติ แม้ว่าอุบายวิธีนั้นๆจะมีมากมายสักเพียงใดก็ตาม จุดมุ่งของการภาวนาเพื่อ ให้จิตสงบตั้งมั่นลงเป็นสมาธิ สร้างสติสัมปชัญญะให้เกิดขึ้นเป็นพลังงานของจิต สามารถที่จะเป็นเจตสิกหนุนเนื่องจิตให้ดำเนินไปสู่ความรู้ความเห็น ในสภาวะธรรมตามความเป็นจริง เมื่อกล่าวถึงหลักการใหญ่ๆที่พอ จะนำมากล่าวเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านผู้ฟัง พูดถึงเรื่องภาวนาหรือกรรมฐาน หัวข้อใหญ่มีอยู่สองอย่างคือสมถกรรมฐาน กรรมฐานเป็นอุบายสงบใจ วิปัสสนากรรมฐานกรรมฐานเป็นอุบายเรืองปัญญาคือให้เกิดปัญญานั่นเอง คำว่าสมถกรรมฐานก็ดีวิปัสสนากรรมฐานก็ดี เป็นแต่เพียงชื่อของวิธีการ เป็นจุดเริ่มของการปฏิบัติ ด้วยกันทั้งสองอย่าง ซึ่งไม่ได้หมายความว่าผู้จะเจริญวิปัสสนาต้องทำสมาธิให้เกิดขึ้นก่อน หรือทำจิตให้ได้สมาธิได้ฌานสี่หรือฌานอะไรก็แล้วแต่ แล้วจึงจะเจริญวิปัสสนา ไม่ได้หมายความอย่างนั้น เพราะฉะนั้น จึงเป็นการเข้าใจผิดของนักปฏิบัติ ความจริงทั้งสองอย่างเป็นแต่ชื่อวิธีการเป็นอุบายวิธีปฏิบัติเพื่อให้จิตสงบเป็นสมาธิด้วยกันทั้งนั้น ผู้มาปฏิบัติด้วยการบริกรรมภาวนาพุทโธ ยกหนอพองหนอสัมมาอรหังเป็นต้น หรือใครจะบริกรรมภาวนาอย่างอื่นซึ่งสุดแท้แต่ อารมณ์หรือบริกรรมนั้นๆจะเหมาะกับจริตนิสัยของตน บริกรรมภาวนาเพื่อให้จิตสงบมุ่งหมายเพื่อขจัดนิวรณ์ห้าคือกามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกกุจจะ เป็นวิธีการที่จะทำจิตให้สงบ ส่วนวิธีวิปัสสนานั้น หมายถึงการปฏิบัติโดยไม่ต้องบริกรรมภาวนาหรือท่องคาถาบทใดบทหนึ่ง พอเริ่มต้นแล้ว เราหาเรื่องมาพิจารณาเช่น จะพิจารณาว่าโรคไม่เที่ยง โรคเป็นทุกข์โรคเป็นอนัตตา เวทนาไม่เที่ยงเวทนาเป็นทุกข์เวทนาเป็นอนัตตา สัญญาไม่เที่ยงสัญญาเป็นทุกข์สัญญาเป็นอนัตตา สังขารความปรุงแต่งของจิตไม่เที่ยง สังขารความปรุงแต่งของจิตเป็นทุกข์ สังขารความปรุงแต่งของจิตเป็นอนัตตาคือไม่เป็นตัวของตัว วิญญาณความรู้แจ้ง ในทางทวารหกคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ อาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสผ่านเข้ามาเป็นของไม่เที่ยงเป็นของเป็นทุกข์เป็นของเป็นอนัตตา พิจารณาย้อนกลับไปกลับมาจนจิตเกิดความคล่องตัวในการพิจารณา แล้วทำให้จิตเกิดมีวิตกวิจารปีติสุขและเอกัคคตาสงบลงเป็นสมาธิตามลำดับ ตั้งแต่ขั้นคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิและอุปปนาสมาธิ ทั้งสองอย่าง เป็นอุบายวิธีปฏิบัติเพื่อให้จิตสงบเป็นสมาธิ ด้วยกันทั้งนั้น จุดมุ่งหมายอยู่ที่สมาธิคือความสงบจิต บริกรรมก็ทำจิตให้สงบมีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา การพิจารณาก็ทำให้จิต มีสมาธิประกอบด้วยวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา ไม่มีอะไรที่จะแตกต่างกัน บางครั้งเราเกิดความเห็นขัดแย้ง เพราะเราไม่สามารถที่จะเอาความจริงมาประชันกันหรือมาเปรียบมาเทียบมาวัดกัน ที่เราเป็นเช่นนั้นก็เพราะเหตุว่า ในเมื่อเจอหน้ากันเข้า คนหนึ่งภาวนาเป็น อีกคนหนึ่งภาวนาไม่เป็นก็เป็นเหตุให้ขัดกัน ถ้าหากว่าไม่เป็นกันทั้งสองฝ่าย ก็ยิ่งเป็นเหตุให้ขัดกันยิ่งขึ้น ถ้าหากว่าต่างฝ่ายต่างเป็นต่างรู้ต่างเห็นตามความเป็นจริง ไม่มีอะไรที่จะขัดกัน ในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนามีไหมพระพุทธเจ้าพระอรหันต์อรหันต์ทั้งหลายถกเถียงกันเรื่องการปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นขอให้สาธุชนทั้งหลาย พึงทำความเข้าใจว่าวิธีการปฏิบัติธรรม ทุกแบบทุกอย่าง ทุกฉบับ มีจุดประสงค์อยู่ตรงที่ว่าทำจิตให้มีสมาธิคือความตั้งมั่นของจิต ให้เกิดสติปัญญาสามารถที่จะกำหนดรู้สภาวะธรรมให้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง คืออนิจจังทุกขังอนัตตา และให้รู้ว่าจิตใจของตนเองที่ไปเกี่ยวข้องอยู่กับสภาวะธรรมเหล่านั้น เกิดความสุขและความทุกข์เพราะ จิตยังมีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา มีความยินดียินร้ายมีความพอใจและไม่พอใจ และเพื่อให้จิตรู้แจ้งเห็นจริงในความเป็นจริงตามกฎของธรรมชาติ แล้วก็มีการปล่อยวางคือละกิเลสซึ่งมีอยู่ในจิตใจ มีโลภโกรธหลงเป็นต้น หรือเพียงแต่ว่าสามารถใช้โลภโกรธหลง ไปในทางที่เกิดคุณเกิดประโยชน์ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับตัวเองและคนอื่น โดยอาศัยหลักศีลเป็นหลักประกันความปลอดภัย ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลาย ในเมื่อพูดถึงกิเลสตัณหาแล้วทุกคนรู้สึกว่าเหม็นเบื่อ เหม็นเบื่อเอาจริงๆเรื่องกิเลส แต่เสร็จแล้วขอให้ท่านจงระลึกและอย่าลืมว่า กิเลสนั่นแหละเป็นตัวการสำคัญ ที่กระตุ้นเตือนจิตของเราให้เกิดความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น กิเลสนั่นแหละเป็นตัวที่มีคุณค่า มีประโยชน์แก่บุคคลผู้มีชีวิตจิตใจ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึง ตีวงขอบเขตของการใช้กิเลสให้เกิดประโยชน์ ได้แก่ศีลห้าข้อ ใครจะโลภโมโทสันทะเยอทะยานไปเพียงใดแค่ไหนก็ตาม จะทำอะไรลงไปให้นึกถึงศีลห้า สิ่งที่ทำลงไปไม่ละเมิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งแม้จะเป็นพลังของกิเลสหนุนส่งก็ตาม อันนั้นเป็นการไม่ผิดศีลธรรม เราอยากมีเงินเพราะความโลภ อยากมีสมบัติเข้าของเพราะความโลภ อยากมีอะไรมีอะไรจิปาถะเพราะความโลภ เราทะเยอทะยานเพราะอำนาจของตัณหา เราอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเพราะอำนาจของตัณหา แต่เมื่อเราใช้โลภและตัณหาความทะเยอทะยานไม่ให้ผิดหลักศีลธรรมคือเอาศีลห้าเป็นขอบเขต เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าไม่ด่าไม่ตำหนิ ขอให้ใช้กิเลสให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ที่พระองค์ได้วางเอาไว้ หรือได้ตีเส้นตายเอาไว้ นักปฏิบัติทั้งหลาย ที่มีแก่ใจอยากจะปฏิบัติสมาธิภาวนา ก็เพราะอาศัยกิเลสอันนี้แหละเป็นเครื่องกระตุ้นเตือน เราอยากได้ศีลเราอยากได้ธรรม เราอยากรู้ธรรมเห็นธรรม ความอยากทั้งปวงทั้งสิ้นนั่นแหละเป็นอาการของกิเลส เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันที่จะไม่ให้เราใช้กิเลสผิดทาง เราจะทำอะไรอะไรก็ตามต้องขึ้นต้นด้วยศีลห้า ศีลห้าเป็นหลักธรรมปรับปรุงกายวาจาและใจ ของเราให้เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ เรามีศีลห้าข้อเรามีความเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ ถ้าหากเวลาใดที่เราทำศีลห้าขาดไปสักข้อหนึ่ง เปอร์เซ็นต์แห่งความเป็นมนุษย์ลดหย่อนลงไปเหลืออยู่เพียง 80% เพียงแต่ทำลายศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งเพียงข้อเดียวเท่านั้น หมดสภาพความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เมื่อเราเป็นมนุษย์ไม่สมบูรณ์ กายวาจาและใจของเราก็ไม่เป็นภาชนะทอง ซึ่งคอยจะรองรับคุณงามความดีที่พระพุทธองค์ได้ทรงประทานให้ ดังนั้นความมีศีลบริสุทธิ์สะอาดจึงเป็นสิ่งจำเป็น นอกจากเราจะมีศีลแล้วเราต้องมีสัจจะมีสัจจะความจริงใจ การปฏิบัติธรรมทั้งนั้นทั้งนี้อาศัยสัจจะเป็นเครื่องเป็นหลักสำคัญ พระภิกษุสงฆ์ที่ท่านแสดงอาบัติหรือปลงอาบัติ เป็นการประกาศสัจธรรมความจริง ที่ตนได้ละเมิดล่วงเกินโดยไม่ปิดบัง เพื่อบำรุงสัจธรรมซึ่งกำลังจะก่อตัวขึ้นภายในจิต ให้มีพลังเพิ่มขึ้นทุกทีทุกที เป็นสัจจะปารมี แล้วก็เป็นสัจจะอุปปารมี เป็นสัจจะปรมัตถบารมี สัจจะบารมี คือสัจจะที่เราตั้งใจไว้ว่าจะทำสิ่งนี้สิ่งนี้ แล้วเราก็ยังมีความตั้งใจควบคุมให้ความรู้สึกของเรามีสัจจะ โดยสติปัญญาเรียกว่าสัจจะบารมี แต่ถ้าสัจจะของเราเอง เป็นไปโดยอัตโนมัติโดยที่เราจะตั้งใจก็มีสัจจะไม่ตั้งใจก็มีสัจจะ สัจจะของเรากลายเป็นสัจจะอุปปารมี ถ้าสัจจะของเรามีความละเอียดยิ่งขึ้นไปกว่านั้น เป็นสัจจะความจริงใจที่แน่นอน เป็นสัจจะที่ไม่กลับกรอก เราตั้งใจจะรักพระพุทธเจ้าเราก็มีความรักอย่างแท้จริง เราตั้งใจจะเชื่อคุณธรรมของพระพุทธเจ้า ก็เชื่ออย่างจริงจัง เชื่อว่าบุญมีบาปมี ในเมื่อเชื่อลงไปแล้วมันเป็นความจริงใจที่เชื่อโดยอัตโนมัติเป็นความเชื่อที่ไม่สามารถที่จะถอนกลับคืนมาเป็นความไม่เชื่อได้ สัจจะในตอนนี้ของเราเป็นสัจจะปรมัตถบารมี เมื่อเรามีสัจจะเป็นปรมัตถบารมีเราก็มีคุณธรรมเป็นเครื่องเกื้อกูลอุดหนุน ให้จิตของเรามีศีลคือตัวปกติที่ปรากฏอยู่ภายในจิต เมื่อจิตของเรามีความเป็นปกติ มีสัจธรรมเป็นคู่ของจิตอยู่ตลอดเวลา จิตนิ่งจิตสว่างจิตรู้จิตตื่นจิตเบิกบาน มีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีอยู่ภายในจิตโดยอัตโนมัติซึ่งปราศจากเจตนาสัญญาใดๆทั้งสิ้น แต่หากกลายเป็นความเป็นเองโดยปกติของจิตหรือธรรมชาติของศีลซึ่งปรากฏชัดในจิตของเรา เมื่อศีลปรากฏชัดในจิตของเราตัวปกติจิตก็เด่นชัดขึ้น เพราะตัวปกตินั่นแหละคือตัวศีล ปกติที่ไม่กลับกรอกเปลี่ยนแปลง เป็นสัจธรรม คือสัจจะความจริงใจ เมื่อเรามีศีลมีสัจ จิตของเราก็กลายเป็นสุตตะ เพียงแต่รู้อยู่ที่จิตเพียงอย่างเดียว สิ่งใดซึ่งปรากฏการขึ้นภายในจิตจิตเขาย่อมรู้รู้โดยอัตโนมัติรู้อย่างมีสติสัมปชัญญะพร้อมทุกขณะจิต เมื่อจิตมีสุตตการสดับตรับฟังความเคลื่อนไหวและความเป็นของตัวเองอยู่ตลอดเวลา จิตดวงนี้ก็มีอารมณ์เป็นสิ่งรู้ของจิตเป็นสิ่งระลึกของสติ สติของผู้บำเพ็ญเพียรภาวนาไปตั้งมั่นลงที่อารมณ์ที่เกิดดับอยู่กับจิตภายในจิตของเราเอง ตัวสติก็พร้อมที่จะเป็นอัตโนมัติทำหน้าที่ของตัวไปเองโดยปราศจากสัญญาเจตนา เพราะอาศัยความรู้ความคิดที่เกิดขึ้นภายในจิตเองนั่นแหละและมีสติรู้เท่าทันความรู้สึกนึกคิดที่เกิดดับอยู่ภายในจิต จึงกลายเป็นตัวปัญญา ในเมื่อตัวปัญญาปรากฏเด่นชัดขึ้นตัวสติก็ปรากฏเด่นชัดขึ้นปัญญากับสติวิ่งตามทันกัน ยังไม่ลดละ ไม่ลดลาวาศอก พอจิตปัญญาตัวปัญญาเกิดขึ้นสติทำหน้าที่รู้ อะไรเกิดขึ้นสติทำหน้าที่รู้ เพียงแต่มีสติรู้อยู่กับอารมณ์ที่เกิดดับกับจิตเท่านั้น สิ่งที่เกิดดับกับจิตนั้นคือสภาวะธรรม สภาวะธรรมซึ่งมีกฎตายตัวปรากฏการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่เราดูอารมณ์ที่เกิดดับภายในจิตด้วยความมีสติเป็นอัตโนมัติ จิตของผู้ภาวนาจะเกิดอนิจจสัญญาคือความสำคัญมั่นหมายว่า สภาวะธรรมที่เกิดดับกับจิตนี้เป็นของไม่เที่ยง เมื่อรู้ว่าสภาวะเป็นของไม่เที่ยง ทุกขังคือความรู้ทุกข์ก็ย่อมปรากฏขึ้น เพราะความไม่เที่ยงนั่นเองสิ่งนี้จึงมีความเกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะเขามีความเปลี่ยนแปลงและทนอยู่กับที่ไม่ได้ตลอดเวลานั่นเอง เขาจึงไม่เป็นตัวของตัว อยู่ในลักษณะที่เกิดขึ้นทรงตัวอยู่แล้วก็สลายตัว ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเกิดขึ้นทรงตัวอยู่แล้วก็สลายตัว ใช้กันบ้าง เราก็จะได้ความรู้ว่าสภาวะทั้งปวงในจักรวาลนี้ ทรงตัวอยู่ชั่วขณะหนึ่งในที่สุดแล้วย่อมสลายตัว ในขั้นต้นจิตของเราจะสามารถรู้อนิจจังความไม่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์อนัตตาความไม่เป็นตัวของตัวของสภาวะและอารมณ์ซึ่งเกิดดับกับจิต ถ้าหากว่าจิตของเราประกอบด้วยองค์คุณ มีศีละความเป็นปกติมีสัจจะความจริงใจมีสุตตะคอยสดับตรับฟังดูเหตุการณ์ มีปัญญาคือความคิดอ่านเกิดขึ้น จิตของเราก็ย่อมจะเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมาดังที่กล่าวแล้ว เมื่อจิตของเรารู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะธรรมตามความเป็นจริงเมื่อไร คำว่าการละกิเลสเป็นแต่เพียงโวหาร ซึ่งจิตเขาจะปล่อยวางของเขาไปเอง ในเมื่อปล่อยวางไปเช่นนั้นจาคะการสละคืนซึ่งกิเลสและอารมณ์ย่อมปรากฏขึ้น เมื่อมีการสละกิเลสและอารมณ์ จิตของผู้ภาวนาเกิดวิมุตติคือความหลุดพ้น แม้เพียงชั่วขณะหนึ่งขณะจิตเดียวก็ยังมีประโยชน์สำหรับการปฏิบัติ ถ้าหากไม่เช่นนั้น ในบางครั้งบางโอกาส เรามีสติกำหนดรู้สภาวะที่เกิดดับกับจิตอยู่ ขณะจิตใด อวิชชาวิ่งเข้ามาครอบงำเกิดความรู้ไม่จริงขึ้น จิตเกิดความยึดในสิ่งที่ตัวเองปรุงแต่งขึ้นมา ย่อมเกิดความยินดี เมื่อความยินดีความพอใจบังเกิดขึ้น ผู้มีปัญญาย่อมรู้ทันทีว่า นี่ กามตัณหากำลังจะเล่นงานเราแล้ว ถ้าเกิดความยินร้ายขึ้น ผู้มีสติปัญญารู้ทันจะรู้ทันทีว่านี่วิภวตัณหากำลังจะเล่นงานเราแล้ว เพราะความยินดีและความไม่ยินดี เป็นสมุฏฐานให้เกิดกามตัณหาวิภวตัณหา ถ้าหากว่าจิตของผู้ภาวนามีสติไม่รู้ทัน หรือปัญญาไม่เร็ววิชาไม่เกิด ไปหลงยึดความยินดียินร้ายทั้งสองอย่าง ก็กลายเป็นภวตัณหา เมื่อจิตของเรามีตัวตัณหาคือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอยู่พร้อม มีหรือทุกข์จะไม่เกิดขึ้นในจิต นอกจากทุกข์จะเกิดขึ้นในจิตแล้วยังมีสุขเกิดขึ้นด้วย ในบางครั้งบางโอกาสอารมณ์ทำให้เรารู้สึกเป็นสุขใจ ในบางครั้งทำให้เกิดทุกข์ใจ ในเมื่อเกิดทุกข์ใจสุขใจผู้มีสติปัญญาภาวนาได้สติหรือได้อุบายแล้ว เขาจะเกิดวิชาความรู้แจ้งขึ้นมาทันทีว่า นี่ คือทุกขอริยสัจ เกิดขึ้นกับจิตของเรา ทุกขอริยสัจนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ และทุกขอริยสัจนี้พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ก่อนใครทั้งหมด เมื่อเขารู้แจ้งเห็นจริงอย่างนี้ แม้ว่าทุกข์จะยังไม่ดับไปภายในจิตก็ตาม เขาจะไม่มีการท้อถอย สติจะทำหน้าที่เองโดยอัตโนมัติดูทุกข์เรื่อยไป ในเมื่อมันทุกข์ถึงที่สุดแล้วทุกข์มันก็ดับไปเองสุขถึงที่สุดแล้วสุขมันก็ดับไปเอง ในเมื่อสุขและทุกข์ดับลงไปแล้วอะไรจะปรากฏขึ้น นิโรธะคือความดับ ทำไมจึงดับ เพราะจิตรู้แจ้งเห็นจริง ไม่มีความยินดีไม่มีความยินร้าย เมื่อไม่มีความยินดีไม่มีความยินร้ายจิตก็ไม่มีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา จิตจะย้อนกลับมาตั้งอยู่ในความเป็นปกติ มีสัจจะ มีศีลมีสัจจะ มีสุตตะ มีปัญญา แล้วก็มีจาคะมีวิมุตติมีความหลุดพ้นตามขั้นตอนหรือแล้วแต่พลังจิตจะปฏิวัติตนให้เป็นไป